โมมากิน ชาแนล
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับโมช่องโมมากิน ชาแนลนะคะ ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่งานอยุธยามรดกโลกอีกแล้วนะคะ จัดงานระหว่างวันที่ 11 ถึง 20 ธันวาคมค่ะ จัดงานช่วงเย็นๆนะคะ โห นี่ค่ะ อยากจะแนะนำอีกร้านหนึ่งนะคะ เป็นร้านผัดไทยโบราณค่ะ
ไม่ผิดราคาจ้ะ ลูกขาย40ตลอดนะคะแต่ใช้แอปคนละครึ่งได้แอปคนละครึ่งพี่แอปคนละครึ่ง
งานนี้แม่ค้าใส่ชุดไทยหลายร้านเลยค่ะ
ช้าๆน้องถ่ายนะคะ
ร้านนี้ทำเป็นซอสสำเร็จรูปเลยนะคะ เคี่ยวนานกว่า 2 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็มีซอสขายด้วยนะคะ นั่นที่ใส่อยู่คือไข่เป็ดนะคะ แดงมากเลยแล้วก็หอมมากเลยค่ะ
สับมันนะคะ
อันนี้ชื่อร้านอะไรคะ
ซอสผัดไทยพี่หมูไม่ธรรมดาจ้า
ซอสผัดไทยพี่หนูไม่ธรรมดา
พี่หมูไม่ธรรมดานี่ค่ะตามป้ายเลยนะ
พี่หมูไม่ธรรมดาซอสผัดไทยนะคะ
เส้นเล็กเป็นเส้นเล็กผัดไทยโดยเฉพาะนะคะ เรามาลวกแล้วคลุกน้ำมันไว้นะคะเพื่อที่จะผัดได้ง่ายค่ะ นี่นางเอกของเราอยู่ตรงนี้นะคะ น้ำซอสนี่ค่ะ มันจะบวยอีกนิดนึงเพื่อความ
นี่ใช่ไหมคะ
นี่ค่ะเคี่ยวชั่วโมงครึ่งนะคะตัวนี้ อร่อยที่น้ำซอสนะคะ ใส่ถั่วงอกกับ ใบกุ้ยช่ายนิดหน่อยเสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟได้ค่ะ
ขายอยู่ที่กล่องละ 40 บาทเองนะคะ
ขอบคุณนะคะ เท่าไหร่นะหนู วัตถุดิบใช้อย่างดีนะคะกุ้งใช้กุ้งแห้งอย่างดีค่ะไม่มีเปลือกนะคะมีตัวและไม่เค็มแล้วหยิบชิมได้เลยค่ะกุ้งแห้ง
ช่องไหนช่อง โมมากินชาแนลค่ะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับผู้ประกอบการของหนูทุกท่านนะคะ
เอาด้วย
นี่ไง
สามกล่อง
ผู้ประกอบการ
ไม่ใส่เต้าหู้ ใส่เป็ดแดงดีจังเลยนะนี่ไม่ใส่เต้าหู้นะคะมันก็จะขาดสีเหลืองนิดนึง ปล่อยเขาเซ็ตตัวเราก็มาใช้เส้นจ้ะ
ขอดูเส้นหน่อยนะจ๊ะช้า
นี่เส้นเล็กผัดไทยนี่เป็นเส้นเล็กผัดไทยโดยเฉพาะเลยนะคะ เราก็มาลวกค่ะ แล้วก็เส้นผัดใส่เครื่องให้เข้ากัน นี่ค่ะยีให้มันกระจายกระจายอย่างนี้นะคะ
ๆปกติขายอยู่ที่ไหนอะคะ
ปกติบ้านไม่ได้ขายประจำนะเฉพาะออกบูธอย่างเดียว
อ๋อเฉพาะออกงานอย่างเดียวนะคะ
จ้า นะคะ นี่จะชอบสำคัญ นี่เราก็ยีให้มันเข้ากัน เสร็จแล้วก็ใส่ข้างนอกกับใบขึ้นช่ายนะคะก็เป็นอันเสร็จแล้ว ปิดไฟเรียบร้อยแล้ว ตามมาตรงนี้นะทยกเพราะถ้าเรามันจะร้อนมือก็ อันนี้ไม่ใส่ถั่วงอก ไม่ใช่ใส่เต้าหู้ดีกว่า ฟองเดียวฟองเดียวของน้องฟองเดียวใช่ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวชื่อลูกค้าจะเด้งขึ้นมาตรงนี้ค่ะ คู่นึงค่ะ
เดี๋ยวค่ะยังไม่เข้าใจเย็นๆกำลังหมุนอยู่
ยังไม่ยืนยัน
โอ้โห 4G
ก็แล้วแต่ค่ะ ถ้าระเบิดก็ไปด้วยกัน ถ้าไม่ระเบิดก็รอดพร้อมกันแค่นั้น
อินเทอร์เน็ต คนใช้เยอะแน่เลย
ดีมากดีมาก
เปิดใช่ไหมเนี่ย เคี่ยวชั่วโมงครึ่งนะคะไม่ใส่สารกันบูดนะคะนี่สูตรโบราณจริงๆนี่นางเอกของเรานะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ YouTube ไม่ค่อยได้ถ่ายแล้วค่ะเอาซอสด้วยป่ะคะ
คน หอม กุ้ง
เดินเลยมาแล้ว
จะออกรสชาตินัวๆนะคะ ไม่หวานไปไม่เปรี้ยวไปไม่เค็มไปอะค่ะแบบนัวๆ ถ้าใครต้องการปรุงเพิ่มนี่ปรุงได้เลยนะคะ แต่หอมไข่เป็ดมาก อร่อย นี่ค่ะ ไข่เป็ด อร่อยค่ะ เส้นนุ่มมาก คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย